สวัสดีครับ ทุกคนครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สะพานแขวนนะครับ เวียงลอ สะพานนี้ก็ข้ามแม่น้ำอิงนะครับ แถวแถวโบราณสถานเวียงลอ อำเภอจุน จังหวัดพะเยานะครับ โอ้ นี่ก็คือแม่น้ำอิงครับ โอ้ งามงาม งามหลาย โอ้ ดูสิครับ ทุกคน ป๊าดอีพ่ออีแม่เว้ย โอ้ บรรยากาศดีครับผม มาที่โบราณสถานเวียงลอก็แวะมาตรงนี้ได้นะครับ อยู่หลังวัดไอโบราณสถานเวียงลอแหละครับ เดินออกมาจากวัดนิดเดียวก็ถึงแล้วครับ โอ้ งามงามยี่หลีเว้ย โอ้ เป็นวิวที่สวยงามนะครับ โอ้ย งาม แถวนี้ก็จะปลูกข้าวนะครับ ทุ่งนาก็เขียวขจีแล้วครับผม น่าจะเป็นนาปังนะ โอ้ งามงามนี่ครับ บรรยากาศ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งแล้วครับ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้ ว่างๆก็แวะมาถ่ายรูปได้นะครับผม เส้นป่าแดดล่องแมดนะครับ ก็จะเจอโบราณสถานเวียงลอนะครับ หรือมาจากทางอำเภอจุนก็มาทางบ้านล่องแมด ก็จะมาเจอตรงนี้เลยครับผม โอ้ กลางคืนก็มีไฟด้วยนะครับเนี่ย ประมาณนี้ครับผม พาเพื่อนๆมาชมสะพานแขวน นี่ก็เป็นบรรยากาศ อีกหนึ่งบรรยากาศครับผม เมื่อกี้จะเข้าไปในเวียงโบราณสถานน่ะ ทีนี้พนักท่านรองนายกเข้ามา เขามีงานคนเลยเต็มวัดเลย ทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครองเต็มไปหมดเลย ก็เลยว่าจะไปหาถ่ายรูป แล้วทีนี้เขาก็ไปตั้งร้านค้าอะไรเงี้ย จัดงานเตรียมต้อนรับพระท่านเขาก็เลย ผมก็เลยไม่ได้เข้าไปในเวียงไอโบราณสถานนะครับ ก็เลยมาตรงนี้แทนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นนานะครับ โอ้ยบรรยากาศชิวเลยป๊าดอีพ่ออีแม่เว้ยนาเขาดู นี่ข้างหลังก็เป็นสะพานนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็พาเพื่อนๆมาชมวิวทุ่งนาแล้วกัน โอ้ นาสวย เขาทาด้วยนี่ ป๊าด มีนกพร้อม โอ้โอ้ โอเค โอเค เดี๋ยวหาถ่ายรูปไปฝากทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนานะครับ บ้านเวียงลอนะครับผม นี่ก็สะพานแขวน เมื่อกี้ทุกคนก็เห็นในคลิปมาแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งไปให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ